ประมวลความสำเร็จในรอบ สอง ปีของ eighty-eight Sandbox ตัวเลขที่สะท้อนความสำเร็จของ eighty-eight Sandbox ห้าสิบ กิจกรรมเพื่อปั้นสตาร์ทอัพ สองร้อย พี่เลี้ยงธุรกิจจิตอาสา ห้าร้อย ไอเดียที่ได้ต่อยอด ตัวอย่างความสำเร็จของสมาชิกใน eighty-eight Sandbox ดรอาสา Personalized Health and Wellness Platform Health Community ร่วมทำงานกับภาครัฐและเอกชน ในวงการสุขภาพและการแพทย์ มีผู้ใช้งานใน หนึ่ง ปีกว่า สองหมื่น คน One Charge One Account Charge Everywhere แพลตฟอร์มสำหรับผู้ใช้และผู้ให้บริการสถานีแท่นชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ระดมทุนแล้ว ยี่สิบสอง ล้านบาท ติดตั้งแล้ว หนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศไทย สองหมื่น ชีวิตที่เริ่มเติมเต็มความฝัน ทั้งในธรรมศาสตร์ สถาบันอื่น ๆ เยาวชนคนรุ่นใหม่ ประชาชนทั่วไป eighty-eight Sandbox Startup Ecosystem ที่เปิดกว้างให้ทุกเจเนอเรชันสร้างเวที สร้างเครือข่าย เป็นพี่เลี้ยงบ่มเพาะ สร้างแรงบันดาลใจ ผลักดันสู่ความสำเร็จ แม้ยูนิคอร์นยังอีกยาวไกล แต่เมล็ดพันธุ์ได้หว่านออกไปแล้ว eighty-eight Sandbox พร้อมสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ทุกสตาร์ทอัพก้าวต่อไป ก้าวต่อไปของ eighty-eight Sandbox คือการเป็นแพลตฟอร์ม สร้างโอกาส สร้างเครือข่าย และผลักดันให้ทุกเจเนอเรชันได้เติบโต ตอบโจทย์ความต้องการของโลกยุคใหม่ ผ่านกิจกรรมต่างๆ FinLab ร่วมกับ โอ เค เอ็ม ดี และตลาดหลักทรัพย์ Cyber Scout Hackathon ร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม Health Hackathon ร่วมกับ สสส eighty-eight Future Careers พื้นที่ Upskill Reskill เพื่อคนทุกเจน และกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมายทั่วประเทศ eighty-eight Sandbox ตอบโจทย์ทุกเจน เพื่อเป้าหมายชีวิตดีขึ้น สังคมดีขึ้น มาร่วมสร้าง Better Life Better Society ได้ที่ Facebook ไลน์ เว็บไซต์ eighty-eight Sandbox